สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องหนุ่มค้ารถเก่า Facebook หนุ่มเบาๆครับผม วันนี้มารีวิว Mazda Fighter รอๆอีกหนึ่งคันครับ คันนี้สีสวยรอบคันเลยนะฮะ แม็กเวลครับผม ขอบ สิบแปด นะ นี่แม็กเวลขอบ สิบแปด ยางสวยนะไม่มีแตกลายงา ยางหน้าเป็นมิชลิน เป็นยางหลังเป็นแม็กซีดนะฮะ นี่ หน้าเดิมเช่นเคยนะครับ หน้าเดิมๆนะ หน้าเดิมๆติ๊กเกอร์เดิมนะ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับคันนี้ความลงความร้อนปกติครับ รถขับดีนะ นี่ สีสวยรอบคัน นี่ภายในแวบๆครับผม นี่ แอร์เย็นเพลงเพราะกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ กระจก มองหลังนะครับ เป็นปรับไฟฟ้านะฮะ ไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม ภาษีก็ใช้ยาวๆเลยครับ ต่อมาวันนี้ภาษีหกแปดครับ นี่ นะสีสวยเลย สีเต็มร้อยเลยนะ มี เป็นแค่พวกรอยแมวข่วนนะ นี่รีวิวเครื่อง นะ ปั๊บ นี่เครื่องฟิตตัสติดง่ายนะครับ แอร์เย็น แอร์นี่หนาวเลย น้ำมันนี่ประหยัดมากครับนี่ผมเติมมาห้าร้อยนะ มาจากสมุทรปราการยุบหน่อยเดียวเอง เนี่ยรถติดตีนเสียงก็เพราะนะ รถวิ่งสองแสนเจ็ดนะครับ ปัดนาฬิกาอะไรอยู่ครบนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะ ภายนุ่งภายใน สวยนะฮะ เงาวิบวับ ประตูอะไรเดิมนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะ หมุดเหมิดนะเดิมทั้งสองแถบนะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะฮะคันนี้ เครื่องเงียบๆเลย นี่นะเดิมๆนี่หมุดเหมิดยังอยู่นะ หมุดเดิม ชายน้ำอะไรเดิมหมดนะฮะชายน้ำไม่มีบุบไม่มีสีโป๊นะครับ รถเครื่องดีฮะความร้อนขี่มาจากสมุทรปราการไม่ถึงครึ่งครับนี่ ระบายไม่มีเลยนะฮะมาถึงบ้านล้างแล้วก็ถ่ายเลยนะเครื่องก็ยังอุ่นๆอยู่นะระบายไม่มีเลย นี่เครื่องดีใครหาใช้งานไม่ผิดหวังครับผมยังไงสนใจติดต่อได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ